เลย
พร้อมครับ
ช็อปก่อน
สวัสดีค่ะท่าน
ครับตอนนี้
ชิมก่อน
ผู้ชมคะวันนี้พี่สามาเยี่ยมที่
แล้วเดี๋ยวค่อยมาพาย
ได้เลยฮะก็สำหรับคนที่พายต้องรีบนะฮะ
ร้าน น้ำยาปูทองเจริญนะคะ
รีบมาเตรียมอุปกรณ์ที่บริเวณท่าน้ำได้เลย
ปกติแล้ว ทำอยู่ที่ใดคะ
ตอนนี้
นะครับส่วน
ปกติ
ใครที่ลง
ผู้ติดตามก็เรียกกันก่อน
ทำอยู่ที่ใดคะปกติแล้วร้านนี้อยู่ที่ใดคะ
ใช่ค่ะแล้วก็เชิญสมาชิกที่
ครับร้านนี้เพิ่งโครงการเพิ่งเปิดครับมาเปิดที่นี่ที่แรกเลย
แขกผู้มีเกียรติ
อ๋อ
ครับ
ทุกท่านนะคะ
เปิดที่นี่ที่แรกเลย
ครับผม
ที่ไม่ได้ลงพาย
อ๋อ
เพราะว่าโครงการนี้
มาร่วมเชียร์
ค่ะ
ครับ
จะทำเกี่ยวกับ
ให้กำลังใจผู้
ขอเดี๋ยวประชาชนที่ว่าว่าง
ลงแข่งกับ
ได้เลย
งาน
เรา
ครับ
ค่ะ
นิดนึง
ตกงานแล้วก็ผู้ต้องขัง
นะคะ
สักครู่เห็นเขา
ที่พ้นโทษ
บริเวณ
บอกว่า
ออกไป
อ๋อ
SUP board
ไม่มีงาน
สำหรับคนที่
เนี่ยโอ้โห
ทำ
ว่างงานตกงานนะคะ
ความเร็วระดับมืออาชีพระดับ
แต่ละผู้ต้อง
ค่ะ
โลกมากันทั้งนั้นเลยใช่ไหมฮะ
ขังที่ว่าพ้นโทษออกไปครับ
อืม
คือผู้ต้อง
ใช่ค่ะ
ค่ะ
นี่พี่กล้วยบอกว่านี่ต้องพากให้ทันนะเพราะว่าเร็วมากรวดเร็วมากความเร็วน่าจะประมาณ
ขังเนี่ย คือเวลาออกไป ทางถ้าไปทำงานด้านนอกอ่ะเขาจะรับเขา
ค่ะ
เกือบ 100 กิโลเมตรต่อ
ไปที่ผู้ต้องขังเขา
ค่ะ
ชั่วโมงนะฮะ
ก็ไม่รับ
สายตาปกติจับความเร็วไม่ได้นะคะ
คือผบเนี่ยนะครับตัวนี้ ท่าน
ไม่ได้เลย
เราต้องมีเครื่อง
อ๋อจริงๆ
อดีต
วัด
แล้วก็คือ
ครับ
ความเร็ว
อยู่ตึงณ
ขนาดนั้นเชียว
ตั้งอยู่ด้านหน้า
ตำแหน่งนี้
ครับท่าน
เรามีตำรวจ
ใน
เป็น
ทางหลวงมาคอยบริการนะความเร็ว
ที่เรือนจำใช่ไหมคะ
ถ้ามีคนที่ว่าก่อสร้าง
อยู่นะฮะ
อ๋อ
ริเริ่ม
ซึ่งกล้องเขาจะชัดเจนมาก
ปกติแล้วทำที่เรือนจำ
ครับ
นะคะแล้วผอนี่เป็นผู้ริเริ่มเหรอคะ
สังเกตจากใบสั่งที่ส่งมาที่บ้าน
เดี๋ยวได้
ครับ
ค่ะ
ริเริ่ม
ได้
อ๋อ
คือมัน
เขาแตะเบาๆเอง
เริ่มมาได้ไม่นานนะโครงการนี้
คอยชม
ไม่เกี่ยวเด้อ
เพิ่งเริ่มมาก็นานแต่คือยังไม่ได้
เราชมแล้ว
เขาเรียกว่ายังไม่ได้เปิดตัวสักที
เอาละครับและตอน
ค่ะ
ก็เลยมาเปิด
นี้ใน
ค่ะปกติ
ให้งาน
บริเวณ
แล้วจะมีขายบนร้านกาแฟใช่ไหมคะหรือว่า
ในน้ำของเรานะครับก็จะมีเจ้า
ตอนนี้
ยัง
ยังครับ
หน้าที่ทีม
ใช่ไหมคะ
ยังครับ
แต่
งาน
คือ
ว่าเพิ่งริเริ่ม
ช่างจ้าง
โครงการ
แต่
นะครับ
นี้ช่วงนี้เริ่ม
ว่ามาเริ่มที่นี่ที่แรก
ลงน้ำเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพื่อกำหนดจุด
อ๋อมาเปิดตัวที่นี่
ครับ
ขึ้น
อ๋อ
เพราะว่าท่าน
ต่างๆนะครับ
ประมาณว่าน้ำยาปูเพิ่งมาเปิดตัวที่นี่นะคะริเริ่มโดยท่านผออเนกนะคะ
ก็สำหรับบริเวณด้านหน้านี้นะครับตรงข้ามกับเรือนจำชั่วคราวเขาระกำ
ค่ะ
นะครับก็
นะคะตรงนี้แล้วก็
จะมีภาพสวยๆนะครับ
ขอดูน้ำยาปูนิดนึงอะค่ะว่าเป็นยังไงเอ่ย
กลับไปให้กับทุกท่านที่ร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วยนั่นเองครับ
ตรงนี้ใช่ไหมคะน้ำยาปูค่ะน่าทานมากลองตักให้ดูนิด
ใช่ค่ะแล้วก็ในงานนี้นะคะ เรามีช่างภาพรูปหล่อ
น่าทานมากเลยค่ะ
ครับ
อันนี้ใส่เนื้อ
ครับ
ตอนนี้อยู่กลาง
ปูแล้ว
คือเ
น้ำแล้ว
มีส่วนผสมอื่นมีอะไร
รา
ครับอยู่บนพาย
บ้างคะ
คืออันนี้ก็มีพริกเครื่อง
ค่ะ
พายบอร์ดหรือไวบอร์ดนะ
แกง
ค่ะ
ครับ
บอลสีเขียว
กระชายนี่คือเราจะมาปั่น
ครับ
เด่น
เลยปั่นรวมกันเป็นพริกแกงอี
อืม
เด่นชัด
กทีหนึ่ง
อ๋อ
มาก
คือ
กระชายนี่ผัดรวมกับน้ำพริก
นะคะ
ก็ถ้าเกิด
แกง
เราปั่นรวมเป็นน้ำเลย
ใค
ปั่นรวมเลย
ใส่
รพาย
ครับ
นะคะ
ผ่านนี่ก็ส่งสายตาได้อะไรอย่างนี้
เพราะว่าเราบางคนเขาไม่ชอบกินกระชายเป็นแท่งเป็นแท่งเนี่ย
แอบมองแล้วยิ้มเบาๆ
ค่ะค่ะแล้วก็เนื้อ
แล้ว
แต่เข้าใจบางทีมัน
ปูนะคะ
เนื้อปูนี่ผมใช้เนื้อปูสดครับ
ต้องมีรูปสวยๆกลับไปบ้างนะครับ
ใช่ค่ะไม่ว่าจะทำหน้า
ใช้เนื้อปูสดเลย
เนื้อปูเรามาคั้น
แบบไหนก็ตาม
อืม
เป็นน้ำ
เหนื่อยขนาดไหน
คือเราใช้กะทิ
ค่ะ
ก็ตามคุณต้องยิ้มนะคะ
กับ
ค่ะ
น้ำปูเลยครับคือ
ไม่ใช่ช่าง
อ๋อกะทิ
เราไม่
ภาพนี่ไม่ได้ถ่าย
กับน้ำปู
ใช้น้ำเปล่า
บนบอร์ดอย่างเดียวนะ
อืม
คือเอาปูเนี่ยมาคั้น
สักพักหนึ่งถ้าโอเคก็โดดลง
จนเป็น
ค่ะค่ะ
น้ำถ่ายได้ด้วยนะ
น้ำแล้วก็
ลอยในน้ำ
อ๋อค่ะ
กรอง
ด้วย
เสร็จแล้วก็
นะครับ
ค่ะ
ใส่ทำเพราะบางคนเขา
ค่ะน่าทานมากและหอมนะคะ นะคะหอมมากเลยแล้วก็อันนี้เป็น
พี่ภูเขาอยู่ไหนคะ
นี่กำลังเตรียมที่ภูเขา
ผักเครื่องเคียงนะคะ
ครับ
ประธานชมรมแล่นใบตราดวันนี้เขาบอกว่า
แล้วท่านใดที่ชอบผักประเภทไหนก็เติมไปนะคะประมาณ
ใช่ครับ
กิจกรรมทางน้ำเนี่ยไม่เอา
นั้นอันนั้นขนมจีนนะคะ
ครับ
เรือใบมาช่วยไม่ได้
ค่ะ
ไม่ได
นะครับ
โอ้ตรง้นี้ดีมากเลยค่ะเป็นความคิดที่ดีมากและตรงนี้แบบเปิดตัวที่แรกเลยนะคะเปิดตัวที่
แล้วนี้เขาบอกว่าเด็กๆไม่ต้อง วันนี้จะลงน้ำให้เด็กมาดู
แล้วโครงการนี้
นี่ที่แรกและต่อไป
ไม่ได้แล่นใบด้วยนะ
จะทำขาย
แบบ
ด้าน
กระโดด
ล่วง
ที่ร้านกาแฟฝั่ง
น้ำนะคะ
นะลมมันแรงล่วง
นู้นไหมคะ
ก็อาจจะขายครับ
มึงไหวไม่ไหว
ค่ะ
แล้วก็ว่าจะทำ
นะ
ค่ะ
โครงการเนี้ยท่านจะทำแบบว่า
แล้ว ได้ข่าวว่าจะม้วนหน้า
ต่อไปจะให้
ค่ะ
ลงด้วย
นักโทษที่ว่า
ขนาดนั้นเชียว
พ้นโทษออกไปแล้วไม่มีงานทำเอามา
ขนาดนั้น
อืม
ทำงานที่
เรา
ค่ะ
ไรเดอร์
นะคะแล้วก็
ค่ะ
มาฝึกงาน
ลงน้ำเลยนะคะ
อ๋อ
เอาแบบ
ครับ
อ่ะอันนี้ก็คือฝึกให้นักโทษ
ประคองให้อยู่ลมแบบอ่อนๆอะไรเงี้ยนะ
ไม่
ได้เรียน
ประคอง
เป็นไร
รู้
ให้อยู่
เรามีรถพยาบาล
แล้วก็เสร็จแล้วเวลาที
นะคะ
นะค่รับ
ออกไปแล้วจะได้มีงานทำนะคะอันนี้เป็นการฝึกอาชีพให้นักโทษค่ะนะคะแล้วก็ได้เปิดตัวที่นี่ที่แรกนะคะ
วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับโรงพยาบาล ตราดและก็ โรงพยาบาลกรุงเทพตราด
ค่ะตรงนี้ต้องขอบพระคุณท่านผออเนกมากเลยนะคะผออเนกทองลอยใช่ไหมคะ
นะครับที่มาร่วมอำนวยความสะดวกนะครับสังเกตการณ์ให้กับ ทุกคนที่เข้าร่วมกิจกรรมในวันนี้ได้เลยครับ
ค่ะ นะต้องขอบพระคุณมากๆแล้วก็อันนี้ก็คุณนายนุชนะคะ
ค่ะ
ครับ
นะคะคุณนายนุชค่ะ
ขอทีมงานที่ว่างๆนะครับช่วยยกเรือใบลงน้ำให้หน่อยครับสัก
โอเค ก็เยี่ยมเลยค่ะแล้วก็เป็นกำลังใจให้นะคะเดี๋ยวขอซื้อกลับบ้านหนึ่งชุดค่ะ
3-4 คนนะฮะ
ได้ครับ
วันนี้พี่สาขอแนะนำเท่านี้
สองพอเนาะไหวนะ